ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังแดงท่านกำนันตำบลวังแดง ผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วย ท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับ ผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้ ICT ของวังแดง แล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรการทำเว็บไซต์ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปนะของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนของตำบลวังแดง นะครับในปัจจุบันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับ เรื่องของ สื่อสารเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน นะครับเพราะวิวัฒนาการของโลกในยุคปัจจุบันมันเป็นไปด้วยความรวดเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ ไม่มีการเรียนรู้หรือเข้าใจหรือใช้เทคโนโลยีไม่ได้นะครับเพราะการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับก็จะได้รับล่าช้านะครับกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีข้อมูลที่ ไม่ทันสมัยหรือเราใช้เทคโนโลยีต่างๆไม่ได้นะครับก็จะมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับและวันนี้นี่ก็ยินดีนะครับว่าได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการทั้งหลายนะครับได้ส่งบุคลากรของหน่วยงานเข้ามาเรียนรู้ร่วมกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับนักเรียนช่วงนี้ก็เป็นเวลาปิดเทอมก็ได้มาเรียนรู้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะใช้เวลาว่างตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ขออำนวยอวยพรให้การ อบรมนะครับหลักสูตรการทำเว็บไซต์ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับในครั้งนี้ ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการแล้วก็ขอขอบคุณทางคณะวิทยากรจากกระทรวง ICT อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับพวกเรานะครับก็ขอให้พวกเราทุกท่านนะครับได้ตบมือให้เกียรติกับทางวิทยากรที่จะมาถ่ายทอด ให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลำดับนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมก็ขอเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรการทำ เว็บไซต์ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป ของกระทรวง ICT นะณศูนย์เรียนรู้ ICT ประจำตำบลวังแดงณบัดนี้นะครับขอบคุณมากครับ
นะครับเท่าที่ดูแล้วไม่มีคนติดปัญหานะฮะ โอเคนะครับทีนี้มาดูกันต่อนะครับ สำหรับคนที่นะครับ เชื่อมต่อตัวผ่านข้อมูลผ่านเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ให้กดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ
ถ้าแผ่นเด้งออกก็เขียนเป็นรูปภาพเลย
นะครับ ในหน้านี้นะครับ อย่าเพิ่งไปก่อนนะฮะมันมีจุดที่ต้อง กดเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ตรงข้างบนชื่อเว็บไซต์นะครับให้ใส่เป็นการสร้างเว็บไซต์ด้วย Joomla แล้วกันนะครับ ตรงชื่อเว็บไซต์นะฮะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนในภายหลังได้นะครับ การสร้างเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับตรงชื่อเว็บไซต์ก็เป็นการสร้างเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับ นะครับ ถัดมานะครับ ช่องอีเมลก็ใส่เป็นอีเมลของเราเองนะครับหรือถ้าไม่มีก็ใส่เป็น a@a.com ได้เหมือนกันนะครับ พอเราใส่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติ๊กตัวนี้เรียบร้อยเนี่ยให้กดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ มุมขวาบนนะครับกดปุ่มถัดไปนะครับ ทีนี้จะมีข้อความสีแดงขึ้นมานะครับ รู้สึกตัวนี้จะมีในข้อสอบ PK ด้วยนะครับนั่นคือว่า ในการติดตั้งนะครับเพื่อที่จะให้โปรแกรมใช้งานได้เต็มที่แล้วก็สมบูรณ์เนี่ยนะครับจำเป็นต้องลบหรือเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ชื่อว่า installation นะครับ จะเป็นการลบหรือเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างบอกว่าชื่อผู้ใช้ในการเข้าใช้งานโปรแกรม Joomla เนี่ยชื่อว่า admin นะครับ
มีโปรเจคเตอร์
ทีนี้ถ้าใครที่ขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ไม่ครับมันมีโปรเจคเตอร์ ที่ไหนครับมี
ให้เราลองกดนะครับ ปุ่มที่เขียนว่าดูหน้าเว็บไซต์
ยืมผอมา
นะครับ ตัว
ไม่มีโปรเจคเตอร์สอนยากไม่รู้เรื่อง
Joomla จริงๆนะครับ จะเป็นได้ต่อเมื่อไปลบโฟลเดอร์ทิ้งก่อนนะครับวิธีการนะครับ
มี 10 20 กว่าตัวไม่ได้มีโน้ตสักอัน
ในการลบตัวโฟลเดอร์นี้นะครับ ให้เรานะครับเปิดตัว คอมพิวเตอร์นะครับก็คือ Start นะครับนี่วิธีการลบนะฮะ Start คอมพิวเตอร์ นะครับ เข้าไปที่ได C ดับเบิลคลิก C นะครับเข้าไปเลย นะครับ C เสร็จปุ๊บเข้าไปที่ AppServ นะครับ APPSERV เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ www นะครับ เข้าไปที่ Joomla นะครับอันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับสังเกตข้างบนนี้นะครับจะเป็น C AppServ WW แล้วก็ Joomla นะครับ ทีนี้ นะครับถ้าใครที่เข้ามาแล้วตัวนี้ถูกต้องนะครับจะมีไฟล์เพียบเลยนะครับบางคนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับแล้วแต่ นะครับแต่อะไรก็ตามให้หาคำว่า installation ให้เจอนะครับเป็นโฟลเดอร์นะครับ หาว่า installation ให้เจอนะครับ ถ้าเจอแล้วเนี่ยนะครับ ให้คลิกขวา แล้วก็เลือก ลบหรือไม่ก็ delete นะครับเน้นว่า installation นะครับห้ามลบจากสื่อนะครับถ้าลบจากสื่อต้องลบใหม่ นะครับ แล้วก็ตอบว่าใช่นะครับ เดี๋ยวถ้าใครที่ไม่มั่นใจกลัวลบผิดพลาดเดี๋ยวผมช่วยดูให้นะครับ นะครับ ถ้าลบเรียบร้อยเนี่ยนะครับถ้าเรากลับมาที่หน้าเว็บอีกกดปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นหน้าเว็บทันทีประมาณนี้นะครับ